คือพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
เขาอยู่ได้ด้วยอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนเพียวๆนะ เขาเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ไม่รู้ว่าใครเลือกเขานะ แม้กระทั่งผู้แทนในเขตก็คือหมายความว่า
จริง
ทั้งผู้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 สมัครไม่รู้จักคนเลือกคนเลือกไม่รู้จักผู้สมัคร
ไม่รู้จะไหว้ใครอ่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้น
เออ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 
นะครับกระแสจึงเป็นหลักกับเขา
อ
อืมื
ม
แล้วเขาก็เห็นว่ามันเริ่มเพลี่ยงพล้ำเกิดความต่างกันนะครับบรรดากองเชียร์ของเขาเนี่ยจะเห็นเรื่องท่วงทำนองอันนี้เพราะฉะนั้นความกดดันความลักลั่นก็มีมากขึ้น
อืม
นะครับ
ในมุมหนึ่งคิดว่าเขากังวลกับสถานภาพของความนิยมของกระแสของพรรคอย่างมาก
กังกังวลดิ เพราะนี่นะครับคือเขาการเลือกตั้งเนี่ย เขานี่มาประเภทมาชนิดที่คาดไม่ถึงตั้งแต่ปีหกสอง
ครับ
นะครับโชคดีไทยรักษาชาติมีอันเป็นไปไหม
อืม
จังหวะเป็นเวลาของเขา
อืม
พอปีหกหกนะครับ ไอ้ความไม่ชัดเจนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ไปดับเรื่องแลนด์สไลด์ประกาศไม่จับมือกับใครเนี่ย
อืม
นะครับแล้วแล้วประกาศช้านะครับแล้วจนกระทั่งพอข้ามขั้วนี่มันก็จบอีกทำให้พรรคประชาชนกระแสเนี่ยครับซึ่งเป็นรอง
อืม
อืม
นะครับปีหกหกนี่ตามหลังพรรคเพื่อไทยเลย
อืม
นะครับพอพอยืนแน่นเขามีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นม้าตีนปลาย
อืม
จะเอาใครก็ตามนะครับไปดีเบตพูดพูดเหมือนกันหมด
อ่า
เขาเอาใส่กระแสอย่างเดียว